สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับ อิสรภาพทางด้านการเงินนะคะ ความลับที่ทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บเดียวนะคะ ทุกคน แชร์แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ขณะนี้เรากำลังแชร์นะคะ วิกฤตคือโอกาส วิกฤตคือโอกาสนะคะ ท่องเอาไว้เลยนะคะทุกคน โอเค เราไปต่อกันเลย ฮ่า ตอนที่ สามสิบแปด แล้วนะทุกคน บทเรียนจากเลือดบูชิโด เฮ้ย เลือดบูชิโดคืออะไร อ่า เขาบอกว่าสงครามสร้างวีรบุรุษ วิกฤตสร้างโอกาส คำพูดนี้จริงเสมอ การเขียนบทความนี้ท่ามกลางภาวะสงครามโลกครั้งที่สาม แต่ไม่ใช่สงครามโลกที่ก่อโดยมนุษย์แต่ก่อโดยธรรมชาติแต่พูดก็พูดเถอะจริงๆก็เพราะมนุษย์เป็นต้นเหตุ ไปรบกวนธรรมชาติสร้างมลพิษ ขุดทำลายทรัพยากรธรรมชาติจนมันระเบิดเป็นแผ่นดินไหว โลกร้อนและภัยพิบัติต่างๆ วิกฤตแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงที่สุดในญี่ปุ่นวงเล็บ และประวัติศาสตร์โลกเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ที่รุนแรงเกือบ สิบ ริกเตอร์ ก่อให้เกิดสึนามิยักษ์ถล่มใจกลางประเทศญี่ปุ่น ฆ่าชีวิตคนนับหมื่น บ้านเรือนพังทั้งเมืองโรงไฟฟ้านิวเคลียร์รั่วไหลไฟฟ้าไม่พอใช้ทั้งประเทศ มันไม่ต่างจากภาวะสงครามโลกครั้งที่สามเลยก็ว่าได้ อ่า ขอแทรกนิดนึงนะคะ ยิ่งตอนนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรวิกฤตโควิด โอ้โห ทั่วทั่วโลกนะคะ ทั่วโลกแล้วก็ เอ่อ โอ้โห แบบ มี มีผู้เสียชีวิต สามแสนแล้วนะคะ อ่า แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือภาพที่เราเห็นคนญี่ปุ่น ยืนต่อแถวกันเป็นกิโล เพื่อรอรับอาหารและความช่วยเหลืออย่างเป็นระเบียบ ถ้าเป็นประเทศอื่นคุณคงลองคิดสิว่าจะฆ่ากันตายแย่งอาหารหรือฉวยโอกาสรอข่มขืนสาวๆอะไรบ้าบอ แต่นี่ญี่ปุ่นครับ คุณรู้ไหมว่ามีเจ้าของร้านอาหารที่บ้านพังสูญเสียทุกอย่าง เหลือเพียงร้านอาหารแต่เขากลับเปิดร้าน เอาอาหารมาแจกจ่ายช่วยเหลือคนอื่น ถ้าเป็นคุณคุณจะทำอย่างนั้นไหม นี่คือการสะท้อนภาพของสงครามสร้างวีรบุรุษ และสะท้อนภาพความเจริญทางวัตถุ และ เจริญทั้งวัตถุและก็จิตใจของคนญี่ปุ่น บูชิโดคืออะไร บูชิโดย่อมาจากบูชิ อ่ะ มาจากคำว่าบูชิ ที่แปลว่านักรบ และโด ที่แปลว่าวิถีทาง รวมกันก็คือวิถีทางของนักรบ มันคือเบื้องหลังความสำเร็จของญี่ปุ่น ซึ่ง เป็นประเทศที่ไม่มีทรัพยากร รายล้อมด้วยภัยธรรมชาติ แพ้สงคราม แต่ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตญี่ปุ่นก็กลับมายืนขึ้นใหม่ได้ ที่สำคัญยืนได้แข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งที่ล้ม นั่นก็มาจากเลือดบูชิโด หรือเลือดวิถีซามูไรที่ปลูกฝังความมีระเบียบวินัย ความอดทน และความเป็นคนญี่ปุ่นนั่นเอง ภาพที่เห็นจากทีวีมันเป็นภาพแห่งความเสียหายที่มหาศาล แต่ผมจะไม่แปลกใจเลยที่ในที่สุดแล้วญี่ปุ่นจะกลับมายืนได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้ง และที่สำคัญยิ่งกว่าเก่า เจ้าของร้านอาหารที่กล้าให้ผู้อื่น พอทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ผมจะไม่แปลกใจเลยว่าการให้ของเขาจะทำให้เขาได้สิ่งดีๆกลับมาในชีวิต ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเงิน มันอาจเป็นความนับหน้าถือตาของสังคม รวมทั้งความเอื้ออาทรที่สะท้อนกลับ และคงแปลเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งกลับมาสู่ผู้ให้อย่างเหลือเชื่อ ภัยธรรมชาติแต่ละครั้งทำให้เรารู้ว่าแท้จริงชีวิตของมนุษย์มันช่างเล็กนิดเดียว คลื่นสึนามิสามารถพัดพาบ้าน ราคาพันล้านและทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดที่มีหายไปในพริบตา ถามหน่อยว่าอะไรที่เหลืออยู่ถูกต้อง สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือสิ่งที่เหลืออยู่ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ตายไปก็อยู่กันต่อไป แต่คนที่เหลืออยู่และผู้ให้อย่างเจ้าของร้านอาหารเป็นตัวอย่าง ก็จะเป็นการจุดประกายการเดินทางของความมั่งคั่งในครั้งใหม่ การสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาใหม่ของญี่ปุ่นย่อมต้องใช้เวลา มันคือการเตือนสติเราให้มองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนขึ้น แน่นอนผมไม่ได้ไปอยู่ในสถานการณ์นี้ แต่หากเราลองหลับตานึกภาพที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น การพังทลายของสิ่งต่างๆ ซึ่งไม่ต่างกับสงคราม ก็ย่อมมีการสร้างวีรบุรุษขึ้นมามากมาย และนั่นคือพันธะใหม่ของการเดินทางครั้งใหม่ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของการเดินทางของญี่ปุ่นที่ใหญ่ขึ้น กลับมาในเรื่องของเศรษฐกิจปี สองพันสิบเอ็ด จี ดี พี ของจีนพุ่งขึ้นแซงหน้าญี่ปุ่น ขึ้นเป็นอันดับสามของโลก ขออภัยขึ้นเป็นอันดับสองของโลก แต่แท้จริงแล้วนั่นเป็นตัวเลขที่นับเฉพาะธุรกิจที่ตั้งอยู่ในญี่ปุ่น ซึ่ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาการเติบโตของเศรษฐกิจในญี่ปุ่นขยายตัวช้ามาก แต่ในอีกมุมหนึ่งการลงทุนของญี่ปุ่นในเอเชียก็สูงมากโดยเฉพาะไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ แค่สี่ประเทศก็มียอดการส่งออกรวมกัน เมื่อปี สองพันสิบ อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท นี่แหละอาวุธสำคัญของญี่ปุ่น ในประเทศญี่ปุ่นแม้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยโต วงเล็บเงินฝืดด้วยซ้ำ แต่ประเทศในอาเซียนที่ญี่ปุ่นเข้าไปลงทุน บริษัทเหล่านั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดด และถ้ามองลึกลงไปกว่านั้นอย่างเมืองไทย ญี่ปุ่นมักเข้ามาลงทุนในนิคมอุตสาหกรรม โดยได้รับสิทธิประโยชน์ทางการค้าแบบสุดยอด กล่าวคือญี่ปุ่นเข้ามาใช้โควต้าและสิทธิประโยชน์จากเขตการค้าเสรีในอาเซียน ซึ่งถ้ามองให้ดีการเปิดเสรีการค้าในกลุ่มอาเซียน ถามว่าใครได้ประโยชน์ ใช่เลยญี่ปุ่นนั่นเอง ดังนั้นการรวมตัวของ เอ อี ซี ASEAN Economic Community หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปี สองพันสิบห้า คนที่ได้ประโยชน์ อีอีไม่ใช่อาเซียน แต่เป็นพี่ยุ่นนั่นเอง วงเล็บอย่างไรก็ตาม ร่างทรงอย่างไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ก็ย่อมได้รับอานิสงส์ไปด้วยที่นักวิชาการกลัวๆกันตั้งแต่เช้าที่ช่วงที่บ้านเรามีปัญหามาตาพุทธว่าญี่ปุ่นจะย้ายฐานออกจากประเทศเรา มันเป็นความกังวลที่ค่อนข้างไร้สาระ หรืออย่างสึนามิที่ผ่านมา หลายคนคาดว่าญี่ปุ่นจะดึงเงินกลับ ก็เป็นไปได้ยากเช่นกัน เพราะอาเซียนเรากลายเป็นแหล่งหม้อข้าวหม้อใหม่ แหล่งหม้อข้าวใหม่ของญี่ปุ่นที่มีโอกาสเติบโตสูง เพราะฉะนั้นพี่ยุ่นจะทุบหม้อข้าวตัวเอง ที่กำลังขยายตัวก็คงบ้าแล้ว สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นภายหลังจากสึนามิก็คือการบูรณะประเทศ ซึ่งเป็นการสร้างดีมานด์ความต้องการในการบริโภคมหาศาล ปัญหากับดักสภาพคล่องของญี่ปุ่น ที่คนไม่ยอมบริโภคมา ยี่สิบ ปี จะถูกแก้ไขด้วยสึนามิลูกนี้แหละ เพราะฉะนั้นทุกวิกฤตก็คือโอกาสนั่นเอง การรวมตัวของ เอ อี ซี จะสร้างให้ญี่ปุ่นกับจีนเข้ามาแข่งกันลงทุน เอฟ ดี ไอ Foreign Direct Investment หลายคนบอกว่าตอนนี้ ยังไม่เห็นสักนิด แต่ผมฟันธงเลยว่าการลงทุนทางตรงระหว่างญี่ปุ่นกับจีนมาแน่นอน และจะก่อให้เกิดการลงทุนและการขยายตัวด้านการบริโภคภายในประเทศของอาเซียนอย่างก้าวกระโดด นึกง่ายๆ ตอนนี้การส่งออกของไทยก็พอๆกับออสเตรเลีย แต่ที่เศรษฐกิจของเขาใหญ่กว่าเรา ในขณะที่ประชากรเขาน้อยกว่าเรามาก ก็เพราะการบริโภคภายในของเขาต่อหัวมากกว่าเราหกเท่า ดังนั้นโอกาสในการขยายตัวของการบริโภคของไทยและอาเซียนบอกได้เลยว่ามหาศาล ในแง่เงินทุนจีนกับญี่ปุ่นมีไม่จำกัด สองประเทศนี้อเมริกาต้องการให้ค่าเงินแข็ง ดังนั้นถ้าจีนกับญี่ปุ่นต้องการให้ค่าเงินไม่แข็งก็ง่ายๆ พิมพ์เงินเพิ่ม supply เงินก็จะไม่แข็ง ตามที่อเมริกาอยากให้เป็น วงเล็บแต่ภาพแรกที่เกิดขึ้นก็คือไอกันอกแตกตาย <laughs> ฮ่าฮ่าจากนั้นจีนและญี่ปุ่นก็ขนเงินมาลงทุนในอาเซียน สร้างตลาดสร้างตลาดการบริโภคให้ขยายตัวนี่แหละหลักการของยิ่งให้ยิ่งได้ในเชิงเศรษฐกิจ สมัยก่อนญี่ปุ่นค่อนข้างขี้งก คือเจริญมันคนเดียว ถ้าเทียบก็เหมือนทุ่งนาที่มีต้นไม้โตทะลึ่งพรวดพรวดขึ้นไปซะสูง โดยที่รอบๆบ้านไม่มีต้นไม้เลย เวลานั้นเมืองไทยและอาเซียนก็คล้ายๆต้นไม้เตี้ยๆ ในขณะที่ญี่ปุ่นทะลึ่งโตขึ้นไปแข่งกับชาติตะวันตกเขา ผลลัพธ์ก็คือฟ้าผ่า หลังจากปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นต้นมาญี่ปุ่นยังไม่ฟื้นเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นฉลาดขึ้น แทนที่จะทำให้ตัวเองโตทะลึ่งพรวดพราดไปแบบคราวก่อน คราวนี้สร้างให้ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งก็คืออาเซียนรวมถึงจีน สร้างให้โตขึ้นมาทันญี่ปุ่น บัดนี้จีนโตขึ้นมาทันญี่ปุ่นแล้ว เห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นฉลาดขึ้นไม่โตคนเดียว แต่เอาแบบโตไปพร้อมๆกันทั้งป่า อีกไม่นานพอทุกประเทศในเอเชียโต มันก็จะเกิด Asia Miracle อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาจากการขยายตลาดการบริโภคภายในประเทศของเอเชียอย่างก้าวกระโดด ซึ่งถ้ามองจริงๆการสร้างตลาดบริโภคในประเทศให้ขยายตัวมันง่ายกว่าการสร้างอุตสาหกรรมส่งออกตั้งเยอะ เช่นขยายธุรกิจบริการ ถ้ารัฐจะให้โตใน sector บริการ ก็เก็บภาษีให้น้อยสิ ไม่เห็นจะยาก จากนั้นนายกก็เปิดร้านอาหาร นายขอก็เปิดร้านทำผม นายคอก็เปิดห้างสรรพสินค้า นายงอก็เปิดร้านสะดวกซื้อ เงินทองมันก็เริ่มหมุนมากขึ้น อาชีพก็เกิด คนก็วุ่นวายกับการทำมาหากิน ไม่มาทะเลาะกันอย่างปัจจุบัน ปัญหาปัจจุบันของไทยเรา ก็คือคนรวยมันโง่เหมือนญี่ปุ่นสมัยก่อน สร้างตัวเป็นต้นไม้โตแบบทะลึ่งพรวดโดยไม่มองใครโดยไม่มองใครเลย ในที่สุดก็โดนแบบที่ญี่ปุ่นโดน ก็นั่นแหละตาบอดจนลืมให้ ดังนั้นคนที่รวยต้องให้ให้โอกาสคนอื่นรวยไปด้วยกัน นี่คือการสร้างชุมชนแห่งความมั่งคั่งที่ยั่งยืน คนที่เข้าใจเรื่องนี้ดีที่สุดในโลกคุณรู้ไหมใคร ใช่ บิลเกต บิลเกตไง เขาถึงตัดความรวยทิ้งครึ่งหนึ่งเลย เอามาเปิดกองทุนช่วยเหลือคน ดูสิตอนนี้มีใครเกลียดบิลเกตบ้าง ไม่มีเลย ก็เพราะเขาเป็นผู้ให้ ลองมาดูเศรษฐีนักการเมืองในบ้านเราสิ มีใครเกลียดบ้าง โอ้โห <laughs> คนเกลียดครึ่งประเทศ ประมาณว่ามึงอย่าเผลอ ถ้ามึงเผลอพลาดเมื่อไหร่โดนเหยียบจมดิน นิทานบูชิโดสอนให้เรารู้สามเรื่องหนึ่ง คือเวลาโตอย่าทะลึ่งพรวด แต่ต้องให้คนรอบข้างโตด้วย ต้องมองการให้เป็นสิ่งที่ควบคู่กัน สอง เจ้าของร้านอาหารผู้ให้คนนั้นจะมั่งคั่งในอนาคตแน่นอน ทั้งการเงินและความสุข เพราะมันคือโอกาสที่เขาสร้างขึ้นมาจากการให้ สาม อย่ามองอะไรแคบๆ สิ่งที่เราเห็นมันมองได้หลายด้าน ให้หาด้านที่สร้างสรรค์ แล้วเก็บมาเป็นบทเรียน แล้วเราจะฉลาดขึ้น สามสิบเก้า บทเรียนจากเลือดบูชิโด สอง ช่วงเช้าเวลาขับรถมาทำงาน ชอบฟังรายการของคุณวิกรมกรมดิษฐ์ที่ชื่อ ซี อี โอ Vision เพราะมักจะได้แง่คิดดีๆ มันคิดต่อยอดเสมอ ตอนอย่างเช้านี้คุณวิกรมเชิญผู้บริหารระดับสูงญี่ปุ่นคนหนึ่งมาสัมภาษณ์ว่าหลังจากสึนามิเกิดขึ้นจะส่งผลอย่างไรต่อเมืองไทย สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แล้วญี่ปุ่นจะดึงเงินกลับไปหรือเปล่า แล้วภาพใหญ่จะเปลี่ยนแปลงอย่างไร แต่พอฟังๆไปก็รู้เลยว่าที่จริงแล้วญี่ปุ่นเขาแฮปปี้มากในการมาลงทุนที่เมืองไทยจากสถิติถ้าไปถามธนาคารญี่ปุ่นว่ามีกี่บริษัทที่ต้องพับเสื่อกลับไปกินปลาดิบ ปรากฏว่าน้อยมาก ส่วนใหญ่กิจการญี่ปุ่นที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยมีกำไรทั้งนั้น และคนที่ยืนยิ้มก็คงไม่พ้นคุณวิกรมเองที่รับเครดิตตรงนี้ไปเต็มๆ เพราะสิ่งที่ญี่ปุ่นชอบเป็นพิเศษเห็นจะเป็นสิทธิประโยชน์ทางการค้าและอินฟราสตรัคเจอร์ซึ่งหนีไม่พ้นนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครซึ่งเราทราบกันดีว่าลูกค้าส่วนใหญ่ในนิคมอุตสาหกรรมของเขาก็คือบริษัทญี่ปุ่น นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครก็คือของคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะคะ จุดนี้จุดที่น่าสังเกตก็คือจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ญี่ปุ่นเข้ามาตั้งฐานการผลิตเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว สิ่งที่เขาชอบก็คือไลฟ์สไตล์และ เอ่อ เขาเรียกว่า infrastructure ซึ่งตรงนี้เราเหนือกว่าเวียดนาม Infrastructure แปลเป็นไทยว่า สาธารณูปโภค ใช่ไหมคะ ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิตและ สาธารณูปโภค แต่สิ่งที่ญี่ปุ่นชอบเป็นพิเศษก็คือสิทธิประโยชน์จากเขต เสรีการค้าอาเซียน ที่เขาได้ประโยชน์ทางภาษีมากมาย ทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้ควรเป็นของคนไทย แต่เผอิญคนไทยมัวแต่ไปเปิดร้านกาแฟกับร้านอาหารแข่งกัน ก็เลยไม่ได้ไปแบ่งชิ้นปลามันกับญี่ปุ่นที่ บนหลังของคนไทย ฟังดูน่าเตะมาก แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ หลังจากสึนามิครั้งใหญ่ของญี่ปุ่น ทำให้ หันมาสนใจอุตสาหกรรมรถยนต์อีกครั้ง ซึ่งจะว่าไปแล้วในเมืองไทยเต็มไปด้วย โอ อี เอ็ม Original Equipment Equipment Manufacturer อ่า ก็คือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ โรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ อ่า สำหรับชิ้นส่วนรถยนต์ รับจ้างผลิตมาจิ้นต่ำ อ่า แต่ก็ยังพอมีกำไรบ้าง การที่รถยนต์ในประเทศญี่ปุ่นเสียหายมากมาย มันจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่อนาคตอันใกล้ ความต้องการในเรื่องรถยนต์และชิ้นส่วนจากเมืองไทยจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง ที่ผ่านมามองว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ค่อนข้างจะขี้เหร่ เมื่อเทียบกับพลังงาน ซึ่งตลาดก็ตอบสนองเช่นนั้น อย่างการที่ไปลงทุนในโรงกลั่นก่อนหน้านี้ได้รับอานิสงส์จากการฟื้นตัวมาเรื่อยๆ และเร่ง speed cycle ให้พลังงานกลับมาเป็นขาขึ้นเร็วขึ้น การบูรณะประเทศของญี่ปุ่นครั้งใหญ่ครั้งนี้ คงต้องการ commodity หรือ อ พวกน้ำมัน commodity ยางพารา และวัสดุก่อสร้างมหาศาล การเดินเรือในประเทศไทยที่อยู่ในขาลงสุดๆ อาจเริ่มมีการฟื้นตัวดีขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาประกอบกัน เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างขนาดใหญ่ และนี่คือโอกาสสำหรับคนที่เข้าใจมัน วิกฤตสึนามิจะเป็น tipping point ของอาเซียน Miracle สอง ได้อย่างไร ไม่มีคนถามหรอกผมถามเอง เพราะเชื่อจากนี้ต่อไป เรากำลังเข้าสู่ยุครุ่งโรจน์ครั้งใหญ่ของเอเชียอีกครั้ง เงินหรือเศรษฐกิจมันเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้น เพราะในความเป็นจริงการทำให้ประเทศใดประเทศหนึ่งร่ำรวย ก็คือการสร้างให้คนของประเทศนั้นเคลื่อนไหว นั่นคือการทำงานและบริโภค ใช่ตามคอนเซปต์ work and eat แค่นั้นจริงๆ ประเทศที่จนก็เพราะคนทั้งประเทศไม่ work และไม่ eat แต่ประเด็นหลักมันอยู่ที่คุณจะทำอย่างไรให้เกิดการสร้างงาน และนั่นก็คือปัญหา กับดักสภาพคล่องในญี่ปุ่นมานานแล้ว วันนี้สึนามิทำให้คนญี่ปุ่นต้อง work hard และต้องบริโภคทุกๆอย่างมหาศาล การสร้างเมืองทั้งเมืองขึ้นมาใหม่ มันคือการบริโภคครั้งใหญ่ ลองนึกภาพเศรษฐกิจของญี่ปุ่น และส่วนที่พังลงไปมันมหาศาลมาก การสร้างขึ้นมาใหม่มันจึงเป็น demand growth การเจริญเติบโตของความต้องการอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในเอเชียอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และนี่แหละที่จะบอกว่ามันคือ tipping point ของ Asia Miracle นั่นเอง อย่าลืมเข้าไปเลือกซื้อหุ้นที่ได้อานิสงส์ความรวย จะได้รวยไปตามๆกันนะ เผลอแป๊บเดียวคนที่ไม่ลงทุนรวย คุณอาจจะซวย เพราะคุณจะรวยตามคนอื่นไม่ทัน แถมราคา แถมพอราคาขึ้นจนทนไม่ไหว คุณก็วิ่งไปซื้อบนดอย ก็จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมไปเปล่าๆอ่า ตอนที่ สี่สิบ นะคะ เบื้องหลังพลังงานไทยสู่ Service Economy หลังเกิดสึนามิเราเห็นแล้วรู้สึกสยองว่าขนาดประเทศที่สุดไฮเทคอย่างญี่ปุ่น พอเจอวิกฤตโรงงานไฟฟ้าเข้าไป ก็เล่นเอาไฟดับทั้งประเทศ เพราะไฟฟ้าไม่พอ เนื่องจากญี่ปุ่นพึ่งพลังงานนิวเคลียร์ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่แก้ปัญหานิวเคลียร์อยู่ ก็ทำให้ญี่ปุ่นต้องหันมาพึ่งพลังงานพื้นๆ อย่างถ่านหินและน้ำมันเตาไปก่อน วงเล็บระหว่างญี่ปุ่นประสบภัย บางจากก็ส่งน้ำมันเตา ฟันกำไรเละ อนิจจัง ทีใครทีมันจริงๆ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพลังงานค่อนข้างจะแปลกประหลาด เพราะเราพึ่งพาพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ พี ที ที หรือปตท.รับรองสยองขวัญหนักกว่าญี่ปุ่น ที่สำคัญเรานำเข้าก๊าซจากพม่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูความมั่นคงของการเมืองพม่าแล้ว ขอบอกว่าแผนพลังงานของเมืองไทยอยู่ในขั้นวิกฤต เดิมทีปี สองพันสิบ ก่อนจะเกิดสึนามิครั้งร้ายแรงที่ญี่ปุ่น ประเทศไทยเรากำลัง เริ่มมุ่งไปสู่พลังงานนิวเคลียร์ จาก แผนการสร้างโรงงานขนาด หนึ่งพัน เมกะวัตต์ อย่างน้อย สิบ แห่งใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า พร้อมๆกับการขยายโรงไฟฟ้าถ่านหินอีก เก้า แห่ง แห่งละ แปดร้อย เมกะวัตต์ ภาพรวมของการใช้ไฟฟ้าของไทยในอีก ยี่สิบ ปี จะเพิ่มจาก สามหมื่น เมกะวัตต์ ไปเป็นอีกเท่าตัวคือ หกหมื่นห้าพัน เมกะวัตต์ ซึ่งแน่นอนว่าพลังงานนิวเคลียร์ถือเป็นหนึ่งในหัวหอกสำคัญที่จะขับเคลื่อนอนาคตของพลังงานไทย ประเด็นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นจะทำให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นหมันหรือไม่ คำถามนี้มันย้อนมาสู่ต้นทุนทางเศรษฐกิจของประเทศ อย่างประเทศจีนพึ่งพลังงานสกปรกแต่ราคาถูกอย่างถ่านหินเป็นหลัก เพราะประเทศจีนมีถ่านหินมหาศาล แต่ในอนาคตจีนก็เริ่มมองหาพลังงานนิวเคลียร์และเริ่มก้าวไปในทิศทางนั้น แน่นอนเขาทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องฟังเสียงของประชาชน เพราะเขาคือคอมมิวนิสต์ ข้อดีก็คือจีนจะพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ได้อย่างก้าวกระโดด เพราะบริษัทนิวเคลียร์ต่างๆ หลังจากซวยจากประเทศต่างๆ ก็หนีไม่พ้นต้องไปพึ่งประเทศเผด็จการ เพราะนิวเคลียร์สามารถเดินต่อไปได้ไม่สะดุด ถ่านหินตามด้วยนิวเคลียร์ มันทำให้เราเห็นภาพเลยว่าต้นทุนทางเศรษฐกิจวงเล็บพลังงานของจีนต่ำ และนี่คือ ข้อได้เปรียบของการแข่งขัน ทางด้านธุรกิจที่จีนกำลังโชว์ให้ทั่วโลกดูว่าต้นทุนต่ำแรงงานถูก วงเล็บแม้จะห่วยก็ตาม Infrastructure ที่เหนือกว่า เพราะรัฐบาลจ่ายแหลกในการสร้างสาธารณูปโภค มันชี้ชัดเลยว่าเราเหนื่อยแน่นอน ในเชิงคู่แข่งทางเศรษฐกิจ ทางออกของประเทศไทยมันเริ่มเห็นชัดๆแล้วว่าความไม่มั่นคงทางการเมืองทำให้แผนพลังงานของประเทศโยไปเยมา ประเทศไทยจึงไม่ใช่โรงงานนรกทางเศรษฐกิจอีกต่อไป ครับกำลังจะชี้ให้เห็นว่าในภาพใหญ่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะมั่วไปมาอย่างไร แต่ในระดับตัวเราเองบอกได้เลยว่าทิศทางรายได้และความมั่งคั่งส่วนบุคคลของคุณและผมขึ้นอยู่ที่ใครสามารถก้าวสู่ Service Economic ได้ลึกซึ้งกว่ากัน อ่า หรือเศรษฐศาสตร์การบริการ ใครไปก่อนก็รวยกว่า ดังนั้นแน่นอนในยุคโรงงานนรก รับจ้างผลิตของเมืองไทยและอุตสาหกรรมส่งออกราคาต่ำ มันจะเริ่มสู่ต่างประเทศไม่ได้ ทางบังคับก็คือถ้าไม่ใช้ ถ้าไม่ใช่ value add product อ่า หรือเพิ่มมูลค่าให้สินค้า หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งเมืองไทยไม่ใช่การวิ่งหาเทคโนโลยี innovation เพราะยังไงก็สู้อเมริกาไม่ได้ ของไทยมันต้อง design innovation เพราะเรื่องศิลปะเมืองไทยไม่แพ้ใครในโลก ตอนนี้จึงต้องเป็นตัวชูโรง อ่า เราเน้นดีไซน์นะคะ เน้นสวยงาม เน้นออกแบบ เน้นศิลปะการศึกษาของไทยก็ต้องเปลี่ยน ต้องสอนให้รู้จักความเป็นติสต์ ต้องอาร์ตตัวแม่ต้องแตกต่าง และนี่คือทางออกของประเทศไทย จุดยืนใหม่บน New Economy หรือเศรษฐกิจใหม่ อ่า ธุรกิจที่ยั่งยืนของไทยคือจึงควรตั้งอยู่ที่ Green Business อ่า ลดการใช้พลังงาน เช่น โรงแรมประหยัดพลังงาน สร้างให้เมืองเราเป็นเมืองที่โคตรน่าเที่ยว ทำให้เป็น Final Destination การท่องเที่ยว ทางการท่องเที่ยว ไม่ใช่ Destination เรื่องเพศอย่างปัจจุบัน บางคนถามว่าทำไมเหรอการท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์น่ะ คุณดูอย่างชีวาสม ขนาดดาราฮอลลีวูดยังต้องบินมาใช้บริการ แต่ปัญหาก็คือเรามีคนเก่งแต่แยกทางกันเดิน ถ้าร่วมกันเดินช่วยกันชูจุดเด่น คุณว่าเมืองไทยเรื่อง Service Economy เราไม่แพ้ชาติใดในโลกหรอก ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม ความอ่อนน้อมนี่แหละความเป็นไทย และจุดเด่นที่เรามองข้าม และนี่คือ เอ่อความสามารถในการแข่งขันในระดับ global หรือในระดับโลก ฟันธงเลยตรงนี้ว่าธุรกิจท่องเที่ยวที่วางพื้นฐานของการออกแบบที่เข้าถึงธรรมชาติ ใช้พลังงานน้อยและเน้นการบริการ ยังไงก็มาแน่ในระยะยาว นี่แหละที่เราต้องก้าวต่อไป สี่สิบเอ็ด อะไรคือเศรษฐกิจ เศรษฐกิจพูดปั๊บหลายคนทำหน้าเบะ ยี่ เข้าใจยาก อ่ะ งั้นเศรษฐศาสตร์ โอ้โห แหวะ ยิ่งยากหนักเข้าไปอีก สรุปแล้วไม่เอาไม่เอา ฉันขออยู่ของฉันอย่างนี้แหละ อย่าพูดเรื่องเศรษฐกิจ ไม่เอาไม่เอา และแล้วตำนานเศรษฐกิจก็จบลงเพียงเท่านั้น เพราะสำหรับหลายคนมันยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำ หากจะว่ากันจริงๆเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องธุรกิจมันไม่ได้ยากอย่างที่หลายคนคิด แต่เพราะไปสอนกันให้มันยากก็เลยงง พองงก็เลยสืบ ต่อความงงเป็นลูกโซ่ เอาล่ะ วันนี้จะมาปูพื้นฐานเศรษฐกิจ ในมุมมองที่เข้าใจได้ง่ายๆ ให้เห็นถึงแก่นของมัน คำถามคืออะไรคือธุรกิจ อืม ไม่รู้ว่ามันกว้างมาก เอาเป็นว่าเราต่างก็รู้ว่ามนุษย์ทุกคนต้องการกินอยู่ ที่หายใจมันมีคอสหรือต้นทุนของการมีชีวิตนั่นเอง ตั้งแต่เช้าออกมาจากบ้านซื้อน้ำเต้าหู้หนังสือพิมพ์ จากนั้นก็ไปที่ทำงานเพื่อนเดินเข้ามาพร้อม Starbucks หรือ iPad รุ่นใหม่ มาอ่านหนังสือพิมพ์แบบดิจิตอล โอ้แม่เจ้า สายตาอันเหยียดหยามจากเพื่อนที่ทอดยาวมายังน้ำเต้าหู้และหนังสือพิมพ์ของเรา ช่างหดหู่แท้ๆ ที่หดหู่น่ะ คือไอ้เพื่อนที่มันเงินเดือนหมื่นบาท แต่ดันแดก Starbucks ทำเป็นไฮโซ สงสารมันว่ะ ประเด็นที่อยากจะชี้ก็คือ ไม่ได้จะเปรียบเทียบไลฟ์สไตล์ของคนสองคน แต่อย่างจะชี้ว่า ปัจจุบันเราโดนค่านิยมบางอย่างครอบงำที่เรียกว่าการบริโภคแบบสุดโต่ง แปลง่ายๆว่ารสนิยมสูงรายได้ต่ำ ซึ่งมันแพร่กระจายไปในทุกหย่อมหญ้า ถ้ามองกันจริงๆ สังคมปัจจุบันแบ่งชนชั้นของคนได้แค่สองแบบคือ หนึ่ง รวยโคตร พวกนี้ถ้าไม่จบมหาวิทยาลัยท็อป สิบ ของเมืองนอก ก็ต้องเป็นทายาทอสูร คือพ่อมันรวยมาก ว่างั้น สอง พวกจนโคตร ซึ่งก็คือมนุษย์ทั่วไปที่ติดกับดักความหรูอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประมาณว่ารายได้ไม่ถึงแต่ถ้าไม่มีไม่ได้ ต้องรูดบัตรเครดิต กู้ซื้อบ้านเต็มวงเงินเดือน เรียกว่าเอาแบบสุดๆ ตามแบบคนรุ่นใหม่หัวใจอิสระ แต่นี่แม่งบรานเลย และมันกำลังเป็นปัญหาของสังคมโดยเฉพาะโลกตะวันตก ซึ่งกำลังระบาดเข้ามาสู่เอเชียและบ้านเราเรียบร้อยแล้ว สรุปแล้วก็ยังไม่ได้ตอบว่าอะไรคือธุรกิจ เอาเป็นว่าธุรกิจก็คือการทำอะไรก็ได้ ให้มันเกิดการหมุนเวียนของเงิน ส่วนความรวยมันเกิดขึ้นอยู่กับว่าเราสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น จนถึงขนาดที่เขายอมเอาเงินมาให้เราหรือเปล่า พูดง่ายๆว่าการสร้างเงินในอนาคต มันตั้งอยู่บนหลักการของยิ่งให้ยิ่งได้ ดังนั้นคนที่ต้องการรวยมากๆ ก็ต้องคิดอะไรก็ได้ที่ให้ประโยชน์แก่คนอื่น ยิ่งถ้ามันมีประโยชน์จนเปลี่ยนชีวิตคนได้แบบ Microsoft Walmart Google Facebook ก็ยิ่งรวยว่างั้น อ่า เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาต่อนะคะ มีถามตอบสนุกสนุกด้วย อ่า ดีมากๆเลยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ